อัดคลิปวิดีโอง่ายๆ แล้วมีแทรกภาพวิดีโอแบบนี้ทำจากใน TikTok เพียงแค่ 3 วินาทีเท่านั้น ใครอยากรู้ติดตามคลิปนี้ค่ะ ครูฝ้ายสอนปั้นช่อง TikTok ให้ปังและทำเงินได้จริง ถ้าใครไม่อยากพลาดสาระดีๆ อย่าลืมกดหัวใจ อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ให้ครูฝ้ายด้วยนะคะ ให้เราเข้ามาใน TikTok นะคะ แล้วก็เลือกวิดีโอนะคะ สามารถเลือกจากในเครื่องหรือที่เราอัดไว้ใน TikTok ก็ได้ค่ะอันนี้ครูฝ้ายอัดไว้เนาะ เลือกเข้าไปที่แบบล่าง เลือกคลิปวิดีโอของเราค่ะ แล้วก็ให้เลือกนะคะ ตรงคำว่าปรับแต่งคลิปค่ะ เราก็จะได้คลิปมาหนึ่งคลิป แล้ววิธีการแทรกวิดีโอเข้าไปในแอป TikTok นะคะ ให้เราเลือกคำว่าวางซ้อนค่ะ แล้วเราก็เลือกคลิปวิดีโอมาหนึ่งคลิปนะอย่างเช่นครูฝ้ายเลือกคลิปนี้นะคะ กดถัดไปค่ะ เห็นไหมคลิปนะคะ ก็จะมาเป็นซ้อนกันแบบนี้แล้วค่ะ เรามาดูกันนะคะ เห็นไหม เวลาที่เรากำลังอัดคลิปวิดีโอหรือพูดแล้วเราก็อยากแทรกภาพ เราก็สามารถแทรกภาพแบบนี้ได้เลยนะคะ สามารถเลื่อนนะคะ แบบนี้ได้ จะให้อยู่ช่วงจังหวะไหนของคลิปก็สามารถเลือกได้เลยค่ะ